เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันมาบอกแล้วนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ข้างล่างออกอะไรจ๊ะ เก้าหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชม เลิศ มาแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะสำหรับ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ขนมไทยของเรานะคะ แต่ก่อนอื่น แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เก้าหนึ่ง ของเรานะคะ จวดจาดฟันบูมเวอร์นะคะอ่ะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ไม่ให้เสียเวลาเวลากันเยอะนะคะ จะได้รีบไปหาแต้หาตำกันนะคะ ทุกคนค่ะ มักหลายมักหลายนะคะ เลขศูนย์ ชอบศูนย์ศูนย์ตำใจเวอร์นะคะตำใจไอติมมากเลยนะคะ แค่เอ่ยชื่อว่าแค่เอ่ยว่าเลขศูนย์เนี่ยก็จะร้องไห้แล้วเพราะมันตำใจนะคะศูนย์อะไรยังไงบ้างนะคะศูนย์หก ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้านะคะสามที่นั่งของเราก็คือ หกศูนย์เก้า สองศูนย์แปด แล้วก็ แปดเก้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ถ้าใครตำใจตรงกัน ก็ไปหาแต้หาตำกันเลยค่ะ ขอให้โชคดีอีกสักแมตช์หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมสำหรับ สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ